สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังมีการประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่าจะมีการประกาศผลว่าใครผ่านหรือไม่ผ่านการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หลายๆคนมีการสอบถามเข้ามานะคะว่าแล้วตกลงบัตรรายเก่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ บัตรใบใหม่ล่ะ เริ่มใช้เมื่อไหร่ แล้วสำหรับคนที่รับเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมทุกคนจะต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตอนนี้หลายๆคนกำลังลุ้นแล้วก็รอคอยนะคะว่าเราจะได้เข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือเปล่า ซึ่งล่าสุดทางกระทรวงการคลังมีการแจ้งออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะมีการประกาศผลในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้แน่นอน ส่วนช่องทางการที่เราจะเข้าไปตรวจสอบนะคะ ก็คือทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะเพียงกดเข้าไปแล้วก็พิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนใส่วันเดือนปีเกิดกดตรวจสอบข้อมูลเพียงแค่นี้เราก็จะได้รับทราบผลแล้วค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้ยังไม่ต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะ ต้องรอให้ทางกระทรวงการคลังเขาประกาศผลออกมาก่อนและสำหรับเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมจะใช้ได้ถึงวันไหน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ล่ะ เริ่มใช้เมื่อไหร่ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมใช้ได้ถึงวันไหนนะคะ คำถามนี้มันก็จะต่อเนื่องกันกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ใช้ได้เมื่อไหร่เลย เพราะว่าเขาจะไม่มีช่องคาบเกี่ยวให้อยู่แล้ว อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าถ้าทางกระทรวงการคลังเขาประกาศว่าเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ได้ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์โดยใช้บัตรประชาชนแทนนะคะ นั่นก็หมายความว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ทุกคนที่ผ่านเข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยืนยันตัวตนแล้วถึงแม้จะเป็นคนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินะคะ ทุกคนจะใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้าเหมือนกันหมดในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แต่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ยังไม่ใช่วันที่ทางกระทรวงการคลังประกาศนะคะ อันนี้เป็นวันที่นายสมมุติขึ้นมาให้ว่าถ้าเขาประกาศเริ่มใช้หนึ่งกุมภาพันธ์นะ ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วก็สามารถเริ่มใช้ได้เลย และนั่นก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมจะใช้ได้นะคะ ใครที่วงเงินยังไม่ได้ใช้ค่ะ ลดค่าเดินทางหรือว่าเงินรูดซื้อสินค้าเดือนนี้ลืมยังไม่ได้ใช้ ก็จะใช้ได้ในวันสุดท้าย สามสิบเอ็ดมกราคมหรือถ้าเขาประกาศเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นั่นก็หมายความว่าบัตรรายเก่าจะใช้ได้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันสุดท้ายนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือดูง่ายๆเลยเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการกำหนดแจ้งออกมานะคะว่าสำหรับการเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่จะเริ่มวันไหน ซึ่งถ้าจากการที่ดูในตอนนี้นะคะ เขาประกาศผลในช่วงปลายเดือนมกราคม แล้วยังต้องมีขั้นตอนการไปยืนยันตัวตนอีก ยังมีขั้นตอนการยื่นอุทธรณ์อีก ยังมีขั้นตอนการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นอุทธรณ์ แล้วผู้ยื่นอุทธรณ์ที่ผ่านจะต้องไปยืนยันตัวตนอีก เพราะฉะนั้นก็คาดว่าไม่น่าจะทันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ก็น่าจะเลื่อนออกไป ซึ่งสำหรับถ้าหากว่าเขาเลื่อนวันเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไป ก็หมายความว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเก่าก็จะยังสามารถใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมได้ต่อเนื่องไป อย่างเช่นอันเนี้ยเขาน่าจะขยับไปเป็นเดือนมีนา เดือนกุมภาก็น่าจะยังใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่รายละเอียดยังไงแล้ว เดี๋ยวน้อยจะนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มใช้บัตรใบใหม่วันไหนและวันสุดท้ายที่จะใช้สิทธิ์ได้คือวันไหน แต่ตอนนี้สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าทุกคน ก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ทุกอย่างในบัตรได้เหมือนเดิมจนกว่าเขาจะประกาศผลนั่นเองค่ะ คราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวิธีการ รับเงินสดสำหรับคนที่รับเงินสดหรือที่เราเรียกว่า e-money นะคะ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมทุกคนจะมีอยู่สองกลุ่มที่จะรับเงินสดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือจะนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีอยู่สองรายการในแต่ละเดือนนะคะ นั่นก็คือทุกวันที่ สิบแปด กับวันที่ ยี่สิบสอง คือเงินอะไรตรงนี้จะเป็นเงินคืนส่วนต่างค่าน้ำค่าไฟนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ไปลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้าแล้วก็การประปานะ ตรงนี้เนี่ยจะได้รับเงินสดโอนเข้าให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกวันที่ สิบแปด แล้วเงินสดที่โอนเข้าให้ตรงนี้เราก็จะต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็คือค่าน้ำค่าไฟถ้าหากใครใช้น้ำไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เขาจะคืนให้ หนึ่งร้อย บาท ถ้าใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เขาก็โอนเงินคืนให้ตามที่เราใช้จริงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วอยากได้เงินคืนส่วนต่างตรงนี้ ยังสามารถไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าแล้วก็การประปาได้อยู่นะคะส่วนวงเงินที่สองที่ได้รับอันนี้จะเป็นทุกวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับอยู่ทุกเดือนเดือนละ สองร้อย ก็คือเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนแล้วในรอบใหม่ ซึ่งบัตรประชาชนเนี่ยมันไม่สามารถไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการเตรียมการสำหรับกลุ่มนี้เนื่องจากว่าบัตรประชาชนน่ะมันไม่สามารถกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้ แล้วจะทำยังไงในเมื่อมันมีบางรายการที่เราจะต้องไปรับเป็นเงินสดไปกดเป็นเงินสด เพราะฉะนั้นก็คาดว่าเขาน่าจะมีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มนี้ โดยมีการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนโดยตรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในสองกลุ่มนี้แล้วรู้ตัวอยู่แล้วนะว่ารับเงินสดทุกเดือน ก็เตรียมผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนรอไว้ได้เลยนะคะ ผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะ จะต้องผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือ เงินในส่วนของเงินคืนค่าน้ำประปาแล้วก็ค่าไฟฟ้า แล้วก็เงินผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ถ้ามันโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้แล้วเพราะถูกยกเลิก เพราะฉะนั้นเงินสดในส่วนนี้ก็น่าจะโอนเข้าบัญชีโดยตรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้น้อยก็รีบนำมาแจ้งให้กับสองกลุ่มนี้ที่รับเงินสดจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมตัวผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักรอไว้ได้เลยค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตอนนี้หลายๆคนก็รอคอยแล้วก็ลุ้นมากๆนะคะว่าจะได้ผ่านเกณฑ์ไหม ซึ่งสำหรับในรอบนี้เขาก็พิจารณาค่อนข้างละเอียดนะ มีหน่วยงาน สี่สิบ กว่าหน่วยงานเข้ามาช่วยพิจารณาก็ค่อนข้างอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง แต่ทางกระทรวงการคลังก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าปลายเดือนนี้นะจะมีการประกาศผล เพราะฉะนั้นใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ